สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำกับข้าวให้ดูนะคะ วันนี้จะทอด หมูสับกับ รากบัวนะคะอันนี้คือรากบัว เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ อันนี้คือรากบัวซื้อมานะคะ รากบัว โอเค มาดูตามขั้นตอนกันเลยนะคะ เราจะตัดหัวออกนะคะ ใช้สองอันนะคะ จากนั้นก็ใช้ ที่ ที่ขูดเอ่อที่ขูดในนี้นะคะ ที่ปอกเปลือกนะคะ ขูดออกนะคะ โอเค สูตรนี้อร่อยค่ะ รับรองอร่อยนะคะ รากบัว สำหรับคนไทยก็จะไม่ค่อยได้ทำ เท่าไหร่นะคะ กับข้าวแบบนี้นะคะ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะมาหั่น หั่นครึ่งหนึ่งก่อน ผ่าครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็หั่นบางๆ แล้วก็หั่นบางๆนะคะ หั่นบางๆ ทีนี้เดี๋ยวเราหั่นเสร็จแล้วจะเอาไปสับจ้ะ สับให้ละเอียดนะคะ หั่นบางๆก่อน หมูที่ซื้อมาสิบเหรียญ อันนี้เป็นหมูสับนะคะ หมูสับที่เขาสับมาแล้วนะคะ จะได้ไม่ต้องยุ่งยากจ้ะ ก็สองอันก็จะใช้ไม่หมดนะคะ เดี๋ยวเก็บไว้ เก็บไว้ทำกับข้าว เพราะว่าใช้สองอันก็จะเยอะไปนะคะ ใช้ อันนี้เหลือไว้ดีกว่า เอาไว้ต้มซุป โอเค หั่นต่อไปจ้ะ ใช้ไม่หมดนะคะ สองอันมันจะเยอะไป โอเค หลังจากนั้นเราก็จะมาสับนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนเดี๋ยวจะมาสับ ทำง่ายจ้ะ อันนี้เป็นรากบัวนะคะ รากบัวจ้า สามารถเอามาทำกับข้าวได้นะคะ จะเอาไปทำเทมปุระก็ได้จ้ะ ทำเป็นเทมปุระก็อร่อยนะคะ หรือจะเอาไปนึ่งกับเนื้อวัวก็อร่อยจ้ะ เนื้อวัวสับนะคะ เดี๋ยววันหลังจะทำให้ดูจ้ะ วันหลังจะทำให้ดูนะคะ วันนี้ทำกับเนื้อหมู เนื้อหมูสับ จะทำกับหมูสับ เดี๋ยวจะเอาไปทอดคลุกเคล้ากับเครื่องต่างๆได้ เดี๋ยวเราจะเอาไปทอด เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ ง่ายนิดเดียวจ้ะจากนั้นก็สับนะคะ ค่อยๆสับนะคะ มันจะกระเด็น ถ้าใครมีเครื่องปั่นก็ปั่นหยาบๆนะคะ ใช้เครื่องปั่นก็ปั่นเอา ปั่นแบบหยาบๆ อย่าปั่นละเอียดมาก ก็จะสับมันก็จะยุ่งยากไปหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะกระเด็นไม่มีเครื่องปั่นจ้า ต้องใช้สับเอานะคะ ค่อยๆสับจ้ะ สับไม่ละเอียดมากนะคะ กระเด็นหมดเลยเดี๋ยววันหลังต้องซื้อเครื่องปั่นสำหรับทำกับข้าว สับหยาบๆพอนะคะ ไม่ต้องสับละเอียด เอาประมาณนี้แหละกระเด็นหมดแล้ว สับหยาบๆไม่ต้องละเอียดมากนะคะ โอเคจ้ากระเด็นหมดเลย อันนี้มีเนื้อหมู หมูสับ ใส่หมูสับไปก่อน หมูสับ หมูสับนะคะ ตามด้วยรากบัวที่เราสับตะกี้นี้ ใส่ลงไป ใส่ลงไปนะคะ โอเคเคลียร์พื้นที่ก่อนจ้า เคลียร์พื้นที่ก่อนนะคะ โอเคจ้าในนี้มี เนื้อหมูสับ แล้วก็รากบัวสับนะคะ แล้วก็มีอันนี้เป็นปลาอินทรีเค็มนะคะ <coughs> ปลาอินทรีเค็มเราเอาไปทอดใส่อย่าใส่เยอะนะคะใส่นิดเดียวนะคะใส่เยอะกลิ่นมันจะแรงแล้วก็มันจะเค็มเกินไปนะคะใส่นิดนึงนะคะ เอากระดูกออกแล้วก็บี้บี้ให้แตกออกจากกันนะคะบี้บี้ให้ละเอียดนะคะเราจะใส่ไปในนี้จ้ะ ใส่ไปด้วยกันนะคะ ใส่พริกไทย พริกไทยพอประมาณ น้ำตาล น้ำตาล ช้อนกว่าๆหน่อยหนึ่งช้อนช้อนครึ่ง ใส่ ซอสน้ำมันหอยประมาณหนึ่งหนึ่ง หนึ่งช้อนพอหนึ่งช้อนนะคะไม่ใส่เยอะนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วนิดหน่อยไม่ใส่เยอะนะคะไม่ใส่เยอะนะคะใส่นิดเดียว ใส่ประมาณหนึ่งช้อนพอ น้ำมันงา ใส่น้ำมันงาไป ครึ่งช้อนพอน้ำมันงา ตามด้วย ไข่ไก่หนึ่งฟอง ไข่ไก่หนึ่งฟอง แล้วก็แป้งข้าวโพด แป้งข้าวโพดสองช้อน สองช้อนประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็ ขยำขยำใช้มือนะคะ มือสะอาดแล้วนะคะ ขยำเลยจ้ะ ขยำทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ขยำขยำจ้ะ ขยำทุกอย่างให้เข้ากัน เดี๋ยวเราจะไปทอดจ้ะ เดี๋ยวเราจะไปทอดนะคะ ขยำให้เข้ากันจ้า อันนี้เป็นหมูสับรากบัวทอด ขยำให้มันเข้ากันก่อนนะคะ ขยำให้มันเหนียวจ้ะ ทำให้มันเหนียวให้มันเข้ากันนะคะ อ่าเริ่มเหนียวละ เริ่มหนืดละ เริ่มหนืดได้ที่ละ เดี๋ยวเราจะไปทอด โอเค หนืดได้ที่ละประมาณนี้นะคะ ขอล้างมือแป๊บหนึ่ง ขอล้างมือก่อนนะคะ โอเค เตรียมทอดเลยจ้ะ ใช้กระทะแบนนะคะ มาจ้า เตรียมกระทะแบน เตรียมทอดเลยนะคะ เปิดไฟ ไฟอย่าแรงมากนะคะ ไฟอย่าแรงมาก โอเค เตรียมจานไว้ ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ ไฟพอดีพอดีนะคะ เอาแบบพอดีพอดี ใส่น้ำมันเข้าไป น้ำมันก็พอประมาณ น้ำมันไม่เยอะมากนะคะ น้ำมันพอประมาณ ถ้าน้ำมันไม่พอสามารถเติมได้นะคะ เติมน้ำมันได้นะคะ โอเค เราจะใช้ประมาณนี้ ถ้าน้ำมันไม่พอน้ำมันแห้งก็เติมน้ำมันได้จ้า โอเค น้ำมันไม่ต้องร้อนมากเท่าไหร่นะคะ ใส่เข้าไปได้เลยจ้ะ ค่อยๆทอดนะคะ ไฟอ่อนๆ อย่าไฟแรงนะคะ ปั้น ปั้น ปั้นให้มันออกแบนๆนะคะ มันจะได้สุกไวๆจ้า ปั้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไป ทำแบนๆเหมือนทอดมัน ทำเหมือนทอดมันนั่นแหละจ้ะ ทำแบนๆนะคะ ทำแบนๆจะได้สุกง่ายๆ เอาไฟอ่อนๆ ไฟอย่าแรงมาก ทอดไปจ้า ทำแบนๆนะคะ โอเค ทอดไปเรื่อยๆจ้ะ ใช้เวลาทอดนานนิดหน่อยนะคะ แป๊บเดียวก็สุกแล้วจ้ะ เริ่มเหลืองแล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งนะคะ เริ่มเหลืองแล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งจ้า หอมมากเลย หอมปลาเค็ม ทอดให้เหลืองเลยจ้า เหลืองแล้วก็พลิกด้านหนึ่งนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พลิกอีกด้านหนึ่งนะคะ พลิกแล้วนะคะ ใกล้จะสุกแล้ว ไฟอย่าแรงมาก ทอดให้เหลืองเลยจ้ะ โอเค ชิ้นไหนสุกแล้วก็ตักใส่จานได้เลยนะคะ นี่จ้ะ สุกแล้วก็ตักใส่จานได้เลย สวยงามมากเลยจ้า ตักใส่จานได้เลยนะคะ <coughs> ทอดต่อไปจ้า มาจ้าพลิกอีกด้านหนึ่งนะคะ โอเค ชิ้นนี้สุกแล้วนะคะ ชิ้นสุดท้ายแล้วจ้ะ โอเค สุกแล้วนะคะ เหลือสามชิ้นจ้ะ สามชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ โอเค ตักใส่จานได้เลย เสร็จสรรพเรียบร้อย เสร็จแล้วจ้า นี่จ้ะ หมูสับรากบัวทอด ง่ายๆนะคะ ทำง่ายๆ แล้วก็อร่อยด้วยจ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ